มันแค่เป็นคิวซี่อย่ามาเถียงกูมันวางสี่แม่
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่
แต่ว่าเบิ่งเลย
หนองสองห้อง
ฉันเบิ่งแค่ไก่เด้
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ หลังเตยล่าเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องไป สิไปหาอาบน้ำกินข้าวนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไป
กี่ต้มน่ะ
บ้านม่วงหวานนะครับผม
ไม่ได้นะ
ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ไปหอดสิบ่นอนสิไปเล่นน้ำ
เขื่อนเขื่อนอุบลรัตน์บ่
ปากทาง
ทางทางเขาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
แต่ว่าอยู่ในส่วนของอำเภอ
ปากทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้
แม่มื้อแรกนี่แหละสาวน้ำพองห้องไห้
โอ้แต่ว่าสาวน้ำพองมันขึ้นนี่หาวคักว่ะ
แม่นค่ะ
นะ
แต่ว่าแต่ว่าไหลค่ะว่า
แล้วยางขึ้นมาถามเขาว่าไหลเห็นยัง เขาไม่ได้ฟังหรอกเขาฟังแต่
อย่าว่าแต่สาวน้ำพอง จางปางฝ่าแห้งไหลคัก
ไหลแต่สากแรกเดี๋ยว
ฟังอยู่
เป็นไรตั้ง แล้วก็หันมาหัว ไหลตังอีหลี
เออมันก็มีไหลบ้างอะไรบ้างแหละย่ำ
เป็นไรตังแล้วก็เฮ็ดปากเฮ็ดหน้าจังอย่างโทนี่พาน้องๆออกตัวแล้วมันก็เป็นไร
เล็กๆ
บัดมือเจ็บคอมัน
ตังอะไรบ้าง
ไหลเล็กๆ
คือบ่ไหลบัดมือเซาเจ็บคอมันคือไหลไปจั่งซั้น
ต้องออกตัวก่อนว่าไหลก็เขา
ส่งตามสายลม เป็นไรตังอีหลีเด้อนี่ ตังเมื่อคืนนี่ตังแฮะ
เซาแหน่อันนั้นก็
เออ
เพลงอิหยังก็เพลงแรกแรกน่ะแหมเพลงอั่น อิหยังว่าเพลงหมอลำหมอลำน่ะแหม
เพลงไผล่ะ
ที่บุรีคนอื่นก็เว้าจำบ่ได้
ทั้งทั้งสองเลย
เพลงไผ น้ำพอง
บ่ครับบ่แม่นสามช่าเพลงเพลง
นางเอก
หลายใจหลายใจว่าไหนจะหลายกับน้องแค่เหงา
หมอลำ บ่แม่นบ่แม่น เออกับน้องแค่เหงา
โอ้ตั้งแต่ซากคุณนั่นบ่ซาก
โอ้สากอัน
ขายบัตรนะบ่
แม่น
รับก่อนรับก่อนสากรับเออคน
โอ้ยลำบากเนาะก็การทายนี่ก็ไม่ยางหลังมูกุย
ร้องแบบ ร้องแบบ ถืกคีย์คำหนึ่งถืกคีย์คำต่อมาก็ไปอีกคีย์หนึ่งเอาลบไปลบมาอยู่
บุหรี่บ่ บุหรี่บ่นี่
เอาอีหลี ถามแม่ก็ได้แม่ยืนฟังอยู่
มันเป็น character ค่ะ
กระเป๋าก็ขี่โพนี่อะไรรุ่งกว่ากัน
มันเป็น character ฟังยากมันฟังอันมันก็เกิดยาก
นางเอก
ตั้งแต่
นางเอก
ตั้งแต่เสือก็ตั้งแต่อีกเด้
ใส่สุดออกมามายืนเบงท้องให้เบิ้งหน่อยแม่
ใครอ่ะ
นี่
บ่ต้องเบ่งก็โชว์
เจอเลยไปใส่อ่ะ
นู่นอยู่ร้านขายต้นไม้
โอ้โหเหลือ
ไปหาอยู่รถแล้วแม่
แม่เหลือร้าน
แล้วคุยโทรศัพท์
ไก่ย่างกับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะ
ส้มตำอยู่ร้านเดียว
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมทุกคนเลยนะครับแล้วก็เจอกันยวนบ้านยังก็นะแม่อีกรอบ
บ้านม่วงหวานอำเภอน้ำพองปากทางเขาเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
นะครับขอนแก่นไทยแลนด์นะครับผมวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมไม่รอแล้วผมเชื่อกันนะครับผมแม่
บรรยากาศเย็นๆตอนเช้าครับมื้อคืนมื้อคืนก็เย็นครับพี่น้องเย็นจนหนาวนะครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วนะครับ เริ่มจะหมอกหนาเริ่มสิเข้าสู่ หน้าหนาวแล้วนะครับพี่น้อง รถบัสเราจอดอยู่ ด้านหน้างานนะครับ เก้าอี้คือมินิดีนะ
เล็กหน่อย
โอ้โห
แล้วผู้ว่างานเนี่ยเป็นเอกลักษณ์
<laughs> แล้ววาดเองมานะ
สิแมนตัว
โอ้โห หมาตัวนี้ โอ้หมีหมี
แม่จะเอาไปด้วยเหรอ
บอกตาย นี่ตัวญาติมาแล้ว
อีเซเว่นแน่นอน
เซเว่นนั่นนี่
เอาอะไรมาอุ้มอีกแล้ว
อีเซเว่นอีเซเว่น
ค่ะ
เหรอ
ไปบางทีหน่อย
ทำไมพี่แบงค์เดินแม่ไม่ต้องเอาไปหรอกเอามาไว้กับหนูนี่หนูจะดูให้
ครู เหลืออีกสักตัวไหมครับแบบนี้
เอา
บ่ไก่สิบ่บ่ไก่สิบ่มีหยังแล้วหมู่บ้านเอื้อยก็ว่าให้แล้ว
ถ้าเราไม่เอามันไปมันก็จะได้อยู่ในรถคนเดียว
ฉันเชื่อไหมว่าถ้าเกิดฉันขึ้นไปต้องมีของบนเบาะฉัน
น้องตัว มีพัดลมตัวเดียว ของหนูไม่มีอะไรมาก
เออ
แบบ
แต่ว่าไล่นี่เต้นมันยังนี่
พัดลมตัวเดียว
สามสิบแปดอ่ะ
เมื่อจะขึ้นไปบนรถโอ๊ตจะอย่างบนเบาะฉัน
เออ <laughs> จักเอายังมา <laughs> เอายังมาแล้วก็เก็บมาบดีกันลืมมันหลาย มันหลายมันหลายย้อนวันนี้แหละมันลืมย้อนมันหลาย
พี่แบงค์ออกมาไป
แม่มีร้านอาหารพอไหม
ยัง
แม่ร้านอาหาร
อย่ามา
ใส่ใส่เข้าไปอาบน้ำอยู่ใส่
เออเออ
อันนี้มันคือคือของบางใจดิ ข้างในมีผ้าห่ม
เออ
เนี่ยมันคือกันเลย
แม่บอกย้ายมีผ้าห่มบอก
มีเป็นอันตุ๊กตาของผมอยู่
หนูก็มีเหมือนกันแหละแต่มันไม่ได้ใช่เซเว่น
หัวกัน หัวกัน น้ำไหล
โอ้
โทรบอกอีแบงค์เอาขับรถมาตรงรถบัสเร็ว
ก็บอกไง
จะเอาหมอนลง
แม่พี่หอมนั่งอยู่ทั้งดากไอ้เปียงจังซี่ละมื้อเช้าเมาคักหลาย
ไม่รถบัสรุ่นสิ้นเดือนอีแบงค์มันกลับบ้านไง
พี่หอม
เซเว่นลูก
เป็นว่าไรมื้อเช้านั่งอยู่ทั้งดากไอ้เปียงจังซี่ละแล้วก็เอามือจิ้ม
เซเว่นลูก
นี่ก็ความรู้สึกซ่าซ่า
นี่พี่ซีมันยังอยู่ดีเลยเนาะหมู่บ้านเนาะเออ เดี๋ยวก็เลยพอมันก็บอก
โทรหาอีแบงค์
โอ้แล้วโอ้
เอาอาบใส่ไปดิอาบน้ำใส่ไปดิ
เขาว่าที่ปากไปพูดนี่แม่
อยู่ใส่วะผมยังบ่ฮู้
ห้องไหนอาบน้ำ
เรียกว่าเดินไปหาที่ตรงเปียกๆได้ลูกอาบน้ำเดินได้ปูนไข่อยู่
แต่ว่าบ้านหลังนั้นน่ะ
เรายังไม่อาบน้ำเลยตั้งแต่เมื่อวาน
ที่จอดรถอะฝั่งนู้นอะบ้านฝั่งนู้นอะเขาเขา
ฮะ บ้านหลังนี้บอกว่าตาติดปูนแบบนี้โอเคอยู่ ไปทำให้กำลังใจเรานะคะ
บ้านในซอย มีสองห้องอาบเอาดอกกันหนากันนี้
เอาดอกก็ได้เด้อนี่
แล้วบ่เอาเงินน้ำจักบาท
ว่าแต่มีน้ำอาบครับ
เราจะมีน้ำอาบกัน
อาบบ่สิพาไป
แล้วก็บ่ขี้ตม
ให้เนี่ยเกิดแม่อันอันมือขึ้นนี่ เลิกเดิกมามันแห้งมันถูออกเอง ถูออกเป็นแผ่นเลยนี่
ขูแล้วมันเหยียบหนาปานนั้นเนาะ
โว้ยหนาเป็นกิโลเนาะ
ถ้าเหยียบบางๆมันบ่ขูออกง่าย อันนั้น อันนั้นเหยียบหนา มันก็เลยโลนออก
กายได้ดิ ซื้อมาแต่ปีกายดิดิ
โอ้อยู่ในถุงหลังตู้นี่มันบ่
นั่นล่ะ มันเลยจะเอาหมอนหน่อยทิ่มไง นอนนี่มันจะสูงแล้วก็ก็เลยเอามางั้นไม่เอามาหรอก เอามาแบบพัชญาติ
<laughs> เอามาอีกเราก็จะยากแล้วนะ
แปลว่า
หนูก็เอาหมูไว้บ้าน
โอเค
หนูตั้งใจว่าจะเอามาแม่แต่หนูลืมเอาหมูมา
แม่แม่ระวังนี่แม่ของมันบาด
พี่เอิงก็ว่ามี
เอาดอกไปนี่แม่เลยว่าไปเลย เตรียมตัวไปเอาดอกเอา
เอาเด้อ
เอาเอาดอกนี่สิ เอาดอกนี่สิ
โอ้ยหนักหนัก
ที่นั่งเข้าไทยเดี๋ยวไทยแต่ก่อนแม่มัน
บ่ผมถ่ายทีหลังแม่เด้ นี่ล่ะครบแล้ว อีก
เอากระเป๋ามาแม่จะเอาของกระเป๋าเขียวอยู่ไส
ห้าวิ ห้า สี่ สาม
กูได้
สอง
บอกยูทูบเบอร์
หนึ่ง